สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ สามสิบ เดือนแปด ปี หกสี่ นะคะ ก็เป็นงวดสุดท้ายของเดือนนะคะ ตรงกับวันจันทร์วันที่ สามสิบ นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สามสิบ นะคะ เราก็มาสรุปเมื่องวดที่แล้วนะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะสองตัวบนล่างนะคะ ก็พร้อมชุดวินนะคะ สองตัวบนล่างก็เจาะเน้นๆสอง ตัวเด่นเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สามสิบ เราก็มาสรุปวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ในงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็ให้เด่น สี่ กับ สาม นะคะ สี่ กับ สาม แนวทางมานะคะ เก้า เก้า หก หนึ่ง สาม แปด สามตัวบน หนึ่ง สาม แปด สองตัวล่าง หก หนึ่ง แล้วก็ หก เก้า นะคะสำหรับ ชุด สี่ ตัวนะคะ ก็ สอง ตัวล่างก็ หก หนึ่ง ชุด ห้า ตัวก็ หก เก้า นะคะ ชุด หก ตัวก็ เก้า เก้า นะคะสำหรับ สอง ตัวล่างนะคะ ก็แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ของเราไม่มีเลยนะคะ เก้า กับ หก วันนี้ เก้า มาอยู่ มาดูตัวเด่นก่อนนะคะ สี่มาไหมวันนี้ สี่ สี่นะคะที่ไม่มาเนาะ หนักสี่ไปนิดหนึ่ง สามมานะคะ สามแปด แต่เจาะไม่ได้ สามแปด สายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะ ที่จะถึงเส้นชัยนะคะ สาม มา สามแปด แอดเจาะให้ กระโดดไป สามเก้า เลย สามห้า สามเก้า ลืม สามแปด ข้ามกระโดดไป เยอะเลยนะคะ สามห้า สามเก้า เลย ก็เลยหลุดไปนะคะสำหรับสายเจาะนะคะ สายเจาะก็หลุดนะคะ สายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะ ที่จะ ถึงเส้นชัยยังปลอดภัยนะคะ มาดูชุดวินเรานะคะ ก็คือเลขสูตรในตารางนะคะ มีตัวไหนมาตัวไหนไม่มาบ้างนะคะ สี่มาไหมสี่ไม่มานะคะ สามมาไหมสามมานะคะสามมาสามแปดนะคะ ตัวนี้นะคะ เก้ามาไหม เก้ามาเต็มเต็มเลย เก้าเก้านะคะสำหรับ ชุดหกตัวนะคะ ทางสปปลาวสอง ตัวล่างนะคะเก้าเก้านี่เลยนะคะ ห้ามาไหมห้านะคะที่ไม่มานะคะห้าก็ไม่มานะคะ ศูนย์ ศูนย์ก็ไม่มาเช่นเดียวกันนะคะ หลุดไปสามตัวละ มาดูหนึ่งนะคะหนึ่งก็มาเต็มเต็ม ขาดแปดตัวเดียวนะคะชุดวิน ขาดเลขแปดนะคะไม่งั้นชุดวินเข้าสามตัวนะคะ หนึ่งหนึ่งมานะคะหนึ่ง หนึ่งสามแปดเรามีหนึ่งสามเก้า นิดเดียวนะคะสำหรับชุดวินนะคะ แอดก็ไม่ได้ลงสามตัวให้นะคะก็ให้จับคู่เอาเลยเนาะ ชุดจับวินเลยนะคะ ขาดแปดตัวเดียว ไม่งั้นก็เข้าสามตัวสองตัวเลยนะคะ พลาดไปนิดนึงนะจ๊ะแต้มเดียวเนาะเก้าก็มา แปดไม่มา ก็ยินดีกับสายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ วิ่งรูดที่สามนะคะสี่ไม่มานะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สามสิบกันเลยนะคะวันที่สามสิบ งวดสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะก็ขอให้ มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ ลุ้นตามต่อนะคะงวดวันที่ วันที่สามสิบนะคะ เดือนแปด ปีหกสี่นะคะกับ ลาวพัฒนานะคะ สูตรวัดใจสอง ตัวบนล่างนะคะ เจาะเน้นๆจ้า เด่นวิ่งรูดนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะ สำหรับเลขสูตรนะคะเราก็จะวางให้เป็น ชุดวินนะคะ ชุดวัดใจนะคะสูตรวัดใจก็มีลุ้นนะคะสำหรับสองตัวเด่นนะคะสายวิ่งสายรูดใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเลยนะคะ ชุดวินเราวันนี้ก็จะมี มีหนึ่งนะคะ มีสอง มีห้านะคะ มีหก มีเจ็ด แล้วก็มีเก้านะคะสำหรับตัวเด่นที่เราจะ จับมาสองตัวเพื่อที่จะเจาะเน้นๆสองตัวบนล่างนะคะ จะให้เด่นที่เจ็ดกับเก้านะคะ เจาะให้เลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ สำหรับเด่นเจ็ดนะคะสายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้เลยนะคะเหมือนงวดที่แล้วเนาะตัวเด่นมาเจาะกระโดดข้ามเลยนะคะสามแปดเสียดายมากๆเลย เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้าเก้าเก้าเจ็ดให้ทูนี้เลยนะคะ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ อ่าการเบิ้ลให้เจ็ดเจ็ด เบิ้ลนี่นานมากแล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนาที่ไม่มาเนาะ สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมีเก้าหนึ่งนะคะ เก้าสี่ เก้าห้านะคะ เก้าเก้าเจ็ดให้ตัวนี้ เก้าหก ก็ ให้เก้าเก้านะคะ การเบิ้ลให้นะคะ เน้นๆสองตัวบนล่างนะจ๊ะ สายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับชุดวินนะคะ ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวเด่นๆคัดเน้นๆนะคะทุกตัวค่ะ ก็คือเลขสูตรนะจ๊ะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะก็จะมีเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสองนะคะ เก้าห้า เจ็ดห้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะคะ เน้นให้แค่นี้นะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ สายวิ่งสายรูด แอดว่ารูดเลยดีกว่านะคะ วิ่งวิ่งได้รูดได้เลยนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ เก็บไว้เป็นแนวทางได้จ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ